สวัสดีทุกคน วันนี้มุกก็จะพาไปกางเต็นท์ชมผีเสื้อแล้วก็โรยตัว สองวันหนึ่งคืนที่จังหวัดสระแก้วเป็นยังไงไปดูกันดีกว่า ทริปนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทริปนะคะ ที่มุกขับรถยิงยาวมุ่งตรงไปที่อุทยานปางสีดาเลย และแล้วจุดหมายปลายทางของเราก็อยู่ข้างหน้านี้เองทุกคน
ค่าเข้าสี่สิบบาท ค่ารถยี่สิบบาท โอเค
ก็ไปเสียที่ศูนย์อีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
ก็สามารถออกตอนเช้าก็ได้แล้วแต่
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับผม ตอนนี้ติดแค่รถไว้หรือบอกเวรยามมาพักที่นี่เวลาเข้าออก
อืม ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เข้าฝั่งนี้ได้เลยนะ
ทุกคนต้องเดิน เมื่อกี้เราเสียค่าเข้ายี่สิบกับค่ามอเตอร์ไซค์ เออ ค่าเข้าสี่สิบ ค่ามอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาท แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เราจะต้องมาเสียค่ากางเต็นท์สามสิบบาทนะคะเพื่อนๆ อุ๊ย ไปหูฟังไปไหนละ หูฟังด้วย หูฟังด้วย แล้วก็คือพี่เขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีน้ำ มีผีเสื้อให้ดูนิดหน่อย แว่นตก ผีเสื้อให้ดูนิดหน่อย แล้วเราก็แค่จะมากางเต็นท์เฉยๆทุกคน ไป
ขับรถออกไปที่อ่างเก็บน้ำถ้ำปราสาทได้
อ๋อ
ออกจากอุทยานไปขับรถไปประมาณเจ็ดกิโลเมตร
จบแล้วแถวนี้มีอะไรขายไหมคะ
อะไรนะคะ
มีของขายไหมคะ
ก็จะเป็นหน้าอุทยานแล้วก็อ่างเก็บน้ำตรงนั้นเลย
อ๋อ โอเค
ก็จะมีร้านอาหาร
แต่ขาเข้าออกได้ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมคะพี่ มีจำกัดเวลาการเข้าออกไหมคะ
ไม่ค่ะเราจะมีเวรยามอยู่ที่หน้า
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเราออกไปก็แจ้งเวรยามไว้แล้วก็มาที่ศูนย์บริการเราก็จะมีเวรยามอยู่เหมือนเดิม
โอเคค่ะ
ประจำอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ค่ะ
ประจำอยู่ที่ไหนคะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋อตอนเย็นๆก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวได้นะอ่างเก็บน้ำท่าห้าสามสิบบาทเองค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่หรอหนูว่าจะแตกเท่าไหร่
ตกใจเจอแบงค์ห้าร้อย
หนูว่าจะแตกแรงเท่าไหร่อืม
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ลงไปข้างล่างใช่ไหมคะหนู
ใช่ค่ะ อ๋อก็น่าจะหมดแล้วแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องรีบไปดูก่อนละ
เพราะว่าช่วงนี้มันมันไม่ใช่ฤดูอ่าดูผีเสื้อของเขาอะเนาะ
ค่ะ
แต่ก็ยังพอมีให้ได้ดูอยู่
อ๋อ
เอ้าทำไมมือพี่สั่นเนี่ย <laughs> หิวแล้วเหรอเที่ยง
เที่ยงเที่ยงแล้วค่ะ
มุกเสียค่ากางเต็นท์ไป สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้มุกก็จะรีบไปดูผีเสื้อนะคะ
อ่ะเดี๋ยว
และตอนนี้เราก็ถึงจุดชมผีเสื้อนะคะ ของอุทยานปางสีดากันแล้ว น้องผีเสื้อจะไม่ค่อยออกมาเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่านี่ไม่ใช่หน้าของน้อง ใครที่อยากจะมานะคะ ก็ลองเช็คดูก่อนนะคะว่า ช่วงนี้น้องออกมาเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนเดินทาง สามารถเช็คกับทางอุทยานได้เลย แต่ของมุกตั้งใจจะไปโรยตัวนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากเสียค่าที่พักแพง <laughs> ก็เลยเลือกที่จะมากางเต็นท์แล้วก็มานั่ง <laughs> มาชมผีเสื้อที่นี่ค่ะ หลังจากที่เราพักชมน้องผีเสื้อจนอิ่มหนำสำราญแล้วนะคะ หมายถึงสำราญใจ มุกก็ได้ออกเดินทางนะคะ ไปจุดชมวิวที่ชื่อว่าห้วยโสมงค่ะ เดินทางไปชมวิวกันค่ะ ทีเนี้ยทางค่อนข้างจะไม่สะดวกสบายนะคะ ใครที่ขับรถยนต์สามารถไปได้ รถเก๋งขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็ <laughs> อย่างที่เห็นทุกคนดินจะเป็นแบบดินสีแดงแล้วก็ลูกรังเป็นบางช่วงนะคะ ก็ถ้าเป็นผู้หญิงไปคนเดียวแนะนำว่าก็เช็คสภาพรถค่ะ แล้วก็ถ้าใจพร้อมก็ไปได้ เหมือนมุกแหละ ขับรถไปค่อนข้างนานอยู่นะคะ เพราะว่าทางเป็นทางขึ้นเขาชัน แต่มุกก็ขึ้นมาถึงจนได้ค่ะ ระหว่างทางก็เจอน้องอึของน้องช้าง น้องอึของน้องช้างเอิ่ม
ดูกันข้างล่างนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา
นี่เราถึงจุดชมวิวแล้ว
บ่ายสอง บ่ายสองยี่สิบสามเราจะถึงกี่โมงเลย อันนี้ไม่ตรงกันเนาะ ยึดอะไรเดี๋ยว ยึดที่หน้าปัด ถ้ายึดที่หน้าปัดก็ยี่สิบเอ็ด มาเราจะถึงกี่โมงเอ่ย บ๊ายบาย ไว้มาขับรถเที่ยวใหม่นะ
มุกก็มีถ่ายรูปกับวิวบ้างค่ะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้นาน เพราะว่ากลัวลงไปข้างล่างช้า แล้วก็กลัวมันจะค่ำซะก่อนเลยรีบลงไปข้างล่างนะ
ดูก่อนว่าลืมอะไรไหมไม่น่าลืม
เดี๋ยวเขาอีกแล้วเขาตั้งใจว่าจะขึ้นไปไง
ฮะ อ๋อโอเค
ก็แต่บอกเออมันไม่มีอะไรแล้วก็เป็นทิวเขาเฉยๆเนาะ
ใช่ค่ะใช่ ธรรมชาติไงอุตส่าห์มาแล้ว
เดี๋ยว
ไม่มีอะไร ขึ้นไปดูสวยวิวสวยมากเนาะข้างบน
<laughs> ไหนๆไม่มาเนาะไปให้สุด
ใช่ไปสุด
อย่าให้เขาโกหกได้
อะไรนะคะ
วันนี้อย่าให้เขาโกหกได้ว่าเออนี่ก็มาถึงแล้วนะเนี่ยปางสีดา
ใช่
ถึงยอดแล้ว
มี มีรูปภาพยืนยันอยู่
จ้า
หนูไม่เจอช้างนะแต่เห็นอึน้องเต็มถนนเลย
ใช่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะหากินช่วงกลางคืน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเกิดกลางวันเนี้ยเขาก็จะหลบในป่าไปของเขา
อ๋อ
ถ้าเกิดช่วงเย็นออกมาเพราะเขาจะหากินช่วงเย็นหากลางคืนเนี่ยพวกเนี้ย
ได้ค่ะ สนุกมาก <sighs> หาข้าวกินก่อน
ครับผม
ขอบคุณค่ะ Say hi เมื่อกี้ก็ไป ดูบริเวณรอบๆนะคะ แล้วก็ขออนุญาตจอดรถ ตรงนี้เพื่อที่จะได้กางเต็นท์เอ่อ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะได้เข้าน้ำนี่ด้วย เมื่อกี้ก็คุยกับคุณน้า คุณน้าบอกว่า น้ำมันจะเป็นสีแดงหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก แต่มันไม่ใช่หน้าฝนนะ น่าจะพายุเข้าแล้วน้ำมันก็เลยแดง เขาบอกว่าถ้าอาบก็อาบเป็นฝักบัวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็คุย แล้วก็ <coughs> วันนี้มันไม่มีใครเลยนอกจากเรานะคะ แต่ก็ไม่อันตราย ไม่มีสัตว์ใหญ่นะคะ มีแต่ น้องไก่ฟ้า ไก่ตัวเล็กตัวน้อยอะไรนั่นแหละ โอเคงั้นเดี๋ยวเรา มาเอาของไปกางเต็นท์ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะ ตอนนี้เวลา สามโมงห้าสิบสอง แล้วมุกก็จะทำการตั้งเต็นท์ก่อนแล้วก็ หาที่กางเต็นท์
กางเต็นท์เหรอคะ
จ้า <laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ
กางได้ไหม ต้องช่วยไหมคะ
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
<laughs> ต้องจับมุมไหม
ค่ะ
ต้องช่วยจับมุมไหม
ได้ก็ได้ค่ะ
อืม
<laughs> หนูกำลังดูอยู่ว่ามันหมุนทางไหนอะ
แต่เห็นมันเป็นมุมอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวหนูตอบมาก่อน
เพราะสมัยรุ่นที่กางนานแล้วมันเป็นสอดนะคะสอดทิ่มเข้าไปมันจะเป็นร่องใช่ไหม
นะคะแล้วที่นี่มีเต็นท์ให้เช่าไหมคะ
มีค่ะ
หนูเอามาแล้ว
มี ไม่เป็นไรกางเองก็ได้
แบกมา
ไม่ อันนี้มันเป็นแบบเคลื่อนย้ายง่ายไหมกลัวฝนตกไหมเพราะเห็นบอกว่าพายุจะเข้า
ก็ คืนนี้เหรอคะ
มันหลายวันแล้วค่ะแต่ว่าแต่ว่าในเขตของสระแก้วตกอยู่นะ
หลายวันใช่ไหมคะ แรงไหมคะเมื่อวานนี้
เมื่อวานเราไม่ตกแต่ว่าอยู่ในเขตของสระแก้วตกเราไม่แน่ใจไง เมื่อวานไม่ตก
ได้ค่ะมันกันน้ำได้ในระดับหนึ่งค่ะ น้ำได้ในระดั
ต้องยืนตรงต้องยืนตั้งตั้งตั้งกลางก่อนเออใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวอันนี้มันน่าจะต้อง น่าจะต้องข้างบน
เอาต้องเกี่ยวกับบนก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนะขอดูก่อน
เกี่ยวบนก่อน อืม
แล้วก็เดี๋ยวขอลากไปเลย
มาคนเดียวเหรอคะ
มาแล้วดีค่ะ
ทานข้าวยังไงอ่ะ
นี่ซื้อเซเว่นมาค่ะ
อ๋อแต่จริงร้านข้างล่างก็มีนะคะตรงใช่ตรงหน้าด่านอ่ะ
ข้างหน้าเหรอคะ อืม
เขาเป็นพี่เขาเป็นกึ่งกึ่งอิสลามเขาจะไม่มีแต่หมูเขามีกาแฟมีอะไรอย่างเงี้ยโอเคอยู่ของเขา
ขอบคุณค่ะ
ใช้ได้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อ๋อมีค่ะตอนนี้ปิดหรือยังคะ
มีเออเขาปิดทุ่มหนึ่งทุ่มครัวเขาปิดหนึ่งทุ่มแต่ถ้าเป็นเครื่องดื่มไม่แน่ใจว่าเขาเขาเครื่องดื่มคือมันเปิดยาวอยู่แล้วแต่ครัวเขาเขาเขียนว่าครัวปิดหนึ่งทุ่มเขาน่าจะดูจากลูกค้าเป็นหลักลงไปก่อนทุ่มหนึ่งก็ได้แล้วเวลาคุณออกไปคุณบอกที่ด่านเขาว่ามาซื้อของอะไรเงี้ย เขาก็จะรับรู้ไว้แล้วเราขึ้นมาเราจะไม่ได้ต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรนี่นะ
อ๋อถ้าเกิดสมมติว่าตอนตอนเช้าอะค่ะอยากจะออกไปก่อนเวลาคือปกติเขาจะเปิดแปดโมงใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เราจะกลับใช่ไหมเอาได้ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ
กติกานี่เขาก็คือจะใช้กับสำหรับมันจะมีข้างบนอีก เขาจะมีสำหรับแค่เกณฑ์อยู่ข้างบนเราออกก่อนได้ออกหกโมงอะไรเงี้ยเราสะดวกออกตอนไหนก็ได้
ขอบคุณมากค่ะ
เขามีด่านไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ดี มาหน้านี้มันจะไม่ค่อยมีที่เที่ยวแต่ว่าที่เนี่ยช่วงนี้มันจะเป็นผีเสื้อ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ไม่ไม่น่าจะมีแล้วเห็นแล้วมันจะต้องเป็นวันสิบโมง
ค่ะ
เลยน้ำตกขึ้นไปเคยขึ้นไปยังคะได้ขึ้นไปยัง
ไปขึ้นไปแล้วลงมา
ที่มันเลยน้ำตกขึ้นไปมันจะมีโป่งมีด่านเนี่ยข้างบนน่ะนั่นแหละตรงนั้นเป็นโป่งผีเสื้อก็จะมีตรงนั้น
แล้วค่ะแต่ว่าน้ำตอนนี้ยังไม่มีต้องมาหน้าฝน
ใช่แต่ว่าตอนเนี้ยปกติตามจริงๆหรือฤดูอะหน้าฝนมันจะเป็นสิงหาเนาะแต่นี้มันเพี้ยนอ่ะ
ใช่
มันเพี้ยนเวลามันเพี้ยนจริงๆช่วงกันยาสิงหาน้ำจะเต็มหน้าผาแต่บางทีอ่ะ บางปี พฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยเริ่มมีน้ำแล้วแต่พอถึงกันยาที่เป็นน้ำกลับไม่มีน้ำเนี้ย
อ๋อ
หรือว่ามีน้ำแค่วันสองวันแล้วแต่ฝนนะคะ
ค่ะแล้วแต่คิว
ฝนมันต้องฝนมันต้องตกจากบนเขานะมันถึงจะเป็นน้ำตกลงมาหาเราแต่ถ้าตกจากเราเนี่ยก็ลงไปข้างล่างน้ำจะไหลลงมันต้องใช้การซับเขาเรียกพื้นดินต้องซับน้ำก่อนเนี่ย
ค่ะ คือต้องตกจากข้างบนลงมา
ใช่ใช่ตกจากข้างบนแล้วพอดินเขาซับน้ำเต็มที่เขาจะเป็นน้ำตกลงมาแต่ถ้าตกของเราแรงๆเนี่ยมันก็ลงหมู่บ้านหมด
ค่ะ
มันเป็นทางลงไป ต้องแต่เที่ยวไม่ว่าจะเที่ยวอุทยานไหนจริงๆอ่ะแนะนำว่าโทรเช็คกับทางอุทยานโดยตรงดีกว่าใช่แผนเขามันไม่แผนของจังหวัดอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ใช้ได้กับทุกอุทยานอะบางทีเป็นท่องเที่ยวของจังหวัดเนาะ
แพง ค่ะ
มันไม่ได้มันไม่ได้ใช้ได้อุทยานบางที่มันไม่ได้มันไม่ได้อยู่ในแปลนเลยมันธรรมชาติมันเปลี่ยน
ก็ลองโทรเช็คดูก่อนจะได้มาแล้วไม่เสียเที่ยว
ใช่ใช่ของที่นี่ก็เหมือนกันที่นี่ก็เขาก็มีมีผีมีผีเสื้อช่วงร้อนมีหมอกช่วงหนาวมีฝนมีน้ำตกช่วงฝนแต่แต่เนี้ย ฤดูกาลมันไม่คงที่ไงมันเพี้ยนบางทีมาแล้วแบบเสียเที่ยวบางทีฝนตกหนักเกินไปเออมันฝนจริงแต่ว่าไม่สามารถเล่นน้ำได้น้ำแรงเกินเป็นช่วงของที่พายุเข้าหนักๆน้ำขึ้นสีเหลืองก็ไม่ให้ลง เราก็เราเราเราวางแผนไม่ถูก เช็คกับอุทยานดีกว่าทุกที่อะค่ะ
ได้ค่ะ
ดีกว่า
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะอยากให้สนุกกับการมาไง
ใช่แล้วหนูก็สนุกเพราะว่าเดี๋ยวหนูพรุ่งนี้หนูมีไปโรยตัว ที่ถ้ำเพชรอะค่ะ
ปาจีนน่ะเหรอคะรอยต่อปาจีนป่ะ
เอ่อถ้ำเพชรยังอยู่สระแก้วออกไปทาง
เขต
ใช่ค่ะหนูขับย้อนไปอีกเลยต้องออกแต่เช้า
ดีอะค่ะตอนเป็นวัยรุ่นไม่ได้เที่ยวแบบอย่างนี้นะก็คือไปกับเพื่อนแต่เพื่อนมันก็แบบถ้าไปกับเพื่อนก็ต้องบุ๊กเพื่อนว่างไหมว่างไหมใช่ไหมไม่ได้ไปคนเดียว
อ๋อ
ยากกว่าจะได้ไปแต่ละที่ก็ต้องรอแบบเพื่อนพร้อม ถึงจะได้เที่ยว
อันนี้ไม่รอเพื่อนแล้ว
ใช่เดี๋ยวนี้แต่ว่าถามว่าเดี๋ยวนี้ความน่ากลัวของการเที่ยวมันก็มีอยู่เนาะเราก็ต้อง save ตัวเองเนาะแต่แต่ว่ามันก็ก็ดีกว่ากลัวจนแบบไม่ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ดีค่ะเที่ยวเผื่อด้วย
ก็จริงอย่างที่คุณน้าบอกนะคะ การเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวก็ค่อนข้างอันตรายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ และทุกคนก็อาจจะสงสัยว่ามุกกินข้าวยังไง มุกกินข้าวเป็นไก่ต้มนะคะ แล้วก็อกไก่ที่ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ก็หลังจากที่กางเต็นท์เสร็จก็ได้รับประทานอาหาร แล้วก็เตรียมตัวเข้านอนค่ะ ที่นี่ไม่มีอะไรค่ะ เป็นบรรยากาศเงียบสงบ แล้วมุกก็ชอบมากๆนะคะ แต่ว่าแอบร้อนไปหน่อย แล้วมุกก็ตื่นแต่เช้าเลยเพื่อที่จะเก็บของ เตรียมไปโรยตัวค่ะ ที่ต้องตื่นแต่เช้าเพราะว่าระยะทางจากปางสีดานะคะ ไปถ้ำเพชรโพธิ์ทองเนี่ยก็เป็นชั่วโมงอยู่ค่ะ แล้วก็มุกกลัวเสียเวลาตอนเก็บของนี่แหละ เพราะมุกเป็นคนชอบกางนะ แต่ก็ไม่ชอบเก็บ <laughs> ก็ตัดสินใจที่คิดถูกค่ะ ตื่นแต่เช้าเลย เพราะว่ากว่าจะเก็บเสร็จก็สว่างพอดี มุกเก็บเสร็จก็หกโมงกว่าๆแล้วค่ะ เตรียมตัวออกเดินทาง แต่ก็ยังไม่วายมาเสียเวลากับการรัดของที่ท้ายรถนะคะ ก็ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง เพราะว่าของมันบวมค่ะ อยู่ๆของก็งอก งงไปหมด ไม่มีอะไรค่ะ อันนี้ก็เป็นช่วงรัดของนะคะ อยากจะอวดค่ะว่าทำเองคนเดียวจริงๆค่ะ เหนื่อยมาก การมาเที่ยวคนเดียวแล้วขับรถนะคะ ระยะทางก็เป็นร้อยโลค่ะ ค่อนข้างเหนื่อยและค่อนข้างล้า ใครที่มาเที่ยวแบบมุกนะคะ แล้วเป็นผู้หญิงแนะนำว่าหาที่พักดีๆ ใกล้จุดที่เราจะไปทำกิจกรรมต่อดีกว่าค่ะ เพราะว่าการขับรถยาวๆเนี่ย ค่อนข้างเหนื่อยเลย หกโมงกว่าๆแล้วนะคะ เราก็ต้องรีบออกเดินทางค่ะ เพราะว่าเรามีนัดกัน เก้าโมง ยังไงมุกก็ต้องรีบไปนะคะ เผื่อแวะกินกาแฟกาแฟที่อเมซอนอีก อันนี้สำคัญนะคะ ขาดไม่ได้เช้าเราก็ต้องเติมพลังกันก่อน บิดยาวๆเพลินๆค่ะ ก่อนหน้านี้มุกก็มีแวะทานกาแฟกาแฟนะคะ ที่อเมซอนเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ด้านหน้าเป็นวิวถ้ำเพชรโพธิ์ทองนะคะ สวยมากทุกคนอยากให้ทุกคนไปลองสัมผัสดู
ไม่มีใครเลย โอ้ มาถูกที่วะเนี่ย ถูกแล้ว ไม่ดู ว่าฉันมาถูกไหม ถูกแหละ ก็มาตาม จี พี เอส อะ มันเงียบเกินไปอะ อย่า อย่ามานะ ขอชมหน่อยจ้า ขอชมธรรมชาติหน่อย ออกไป อีนุชอีชะนีหน้าวอก <laughs> ใช่ใช่ ขอดูก่อน ขอชมธรรมชาตินี่ไง อ๋อไม่ใช่อันนี้กระรอก เราขับมาเมื่อกี้เราเจอนกตัวหนึ่ง เออ แต่เรามีปลากระป๋องนี่หว่า เราเอามาตกหมาดีปะ อย่าดีกว่า ท่าทางน่าจะไม่มีใครช่วยถ้าโดนกัด แถวนี้เงียบเกิน ไหว้พระก่อน นี่นะคะ พระ พระ อันนี้ก็จะเป็นสำนักสงฆ์ละ สำนักสงฆ์แก เออ คนอื่นอยู่ไหน เดินเล่นกัน อ่ะ เดินเล่นทำให้จิตใจผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ไอหมาตัวนั้นไปละ นี่แน่จริงก็มาดิ
ประเภทที่มาใช้ในการกู้ภัยก็จะมีทั้ง
ไม่นานนะคะ ทุกคนก็มา
การติดลบกับ
เห็นเราอยู่กับคนเยอะๆแบบเนี้ย
ไดนามิกมันจะไม่ค่อยยืด
มันเป็นการจอยทริปนะคะ
ยืดนิด
มุกจองมาคนเดียวกับครูโก
ดึงดึงให้ตึงครับ
แล้วก็คนที่เหลือค่ะเขามาเป็นทริปที่
พอดึงปุ๊บไม่ไม่ไหลแล้ว พอเชือกเส้นนี้
เขาเรียกว่าอะไรอะจัดทริปมา
ต่อจากเราไปถ้ามันตึงปุ๊บ มันจะไม่ไหลเราจะไม่ไปแล้ว ถ้าเกิดเขาหมั่นไส้เราเขาไปผูกกับตอไม้เราก็อยู่อย่างนั้นแหละ
อ๋อ
จนกว่าเขาจะกลับมา เพราะฉะนั้นพูดเขาดีอยู่คนอยู่ข้างล่างพูดเขาดีๆนะ
อืม
ประมาณนี้นะครับอ่ะ ใส่เสื้อสีส้มคล้ายๆกัน
จำแล้วนำไปใช้
ผมลองดูแล้วหลายป่าแล้วสรุปว่าแป้งอะไรก็
กันแมลงเหรอคะ
ถ้ามันหนึ่งมันดับกลิ่นสองมันแค่แบบผดผื่นคันได้ระดับหนึ่ง
อ๋อ
เป็นพวกแคร์พวกเภสัชเนี่ย บางทีเราช่วงแบบ ข้อพับเรามันแต่มันก็โรยได้อาบน้ำเสร็จ โรยเท้าโรยอะไรได้หมดอเนกประสงค์ หอมหอมเย็นๆกลิ่นแบบสมุนไพรโบราณนิดนึง
ค่ะ
ถ้าเราเนี่ยครับกระเป๋า
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวสักพักประมาณหลุด
หนูต้องหงายใช่ไหมหนูต้องหงายตัวปะ
เอ็นตัวไปแล้วหย่อนขาลงไปครับ
ไม่ไม่ไม่หนูต้องถีบใช่ไหม
ไม่ต้องถีบอะไรเดินไปเฉย
โอ๊ยตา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 ยกูมาทำอะไรเนี่ย
เขาชอบ
อ่ะมาไม่รู้
ลงมาก่อนข้างนึง
อุ้ยเดี๋ยวก่อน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 
ขึ้นไม่ได้แล้วลงไปหย่อนขาไปอีกข้างนึง
แล้วก็ถีบใช่ไหมหนูต้องหงายอย่างนี้ใช่ไหม
เออเอ็นไปอีก
เอาขาลงไปข้างนึงลงไป
กางขาเยอะๆอย่าไปหย่อนขา
ไม่ได้แล้วด้วย
อย่าไปหุบขา
ต้องไปอย่างนี้เรื่อยๆ
ใช่เดินถอยหลัง
ห้ามอื่นคือ
เอา หนีเข้าไปนี่ได้ไหม
ตื่นเต้น ความสวย
ตอนนี้โคโกเขาก็ช่วยจัดนาฬิกานะคะ เพื่อที่จะให้เอากล้อง GoPro ไปหนีบเพื่อที่จะให้มุกเก็บวิดีโอไปได้ <laughs> น่ารักมากทุกคน support ดีมากนะ ใครที่สนใจทริปนี้เดี๋ยวมุกจะทิ้งรายละเอียดไว้ในใต้คลิป
ไม่กดลงนะคะ
มันนอกมาก
ไปถึงนาฬิกาหนู
ผมนี่แหละบ้านนอก
เนี่ย ข้างในอ๋อแล้วมันก็จะต้องหงายแบบนี้เนาะใช่ใช่ โอ้เพลงข้างล่าง เพลงข้างล่างเศร้ามาก
ช้าช้าช้า เสียงลงพื้นนะครับผม
จุ๊บ ขอบคุณค่ะ
ไหวไหมฮะเจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ
ครับ
ตัวเข้ากันครับเอ็นหลังครับ กางขาครับ
ทั้งขาไว้
ขาตึงครับ
ตอนโรย
ตอนนี้เรากำลังโรยตัวจุดที่สองกันแล้วนะคะ
ก็ยังขาไปข้าง
โอ้โหกองเชียร์ข้างล่าง
กดดันนะเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
กดดันจริง
อ่าไป ลงไปลงไปเลย โอเค
ก้าวขาก้าวขายันยันขาไว้ก่อน
เอาขาลงไปเอาขาลงไปเออเอาขาลงไป
เอาขาไปสองข้างเลย
ลงมาเลยขาลงไปเออ
คือไม่ก้าวขาตอนที่เชือกหมุนแล้วเฮ้ยอย่าปล่อยนั้น
อย่าเพิ่งปล่อยนะ
ลุกขึ้นยืนยืนให้ได้
โอเค
ถือเป็นเรื่องปกติครับไม่เป็นไร
อ่า
โอเค
โอเคเอาไป ก้าวขาไปด้วยหย่อนหย่อน
มองขึ้นมาหน่อย
ต้องยอมรับตรงๆนะคะว่ามุกไม่มีสตินะคะ มุกไม่ยอมก้าวขาค่ะ แต่ว่า <laughs> เอามือปล่อยเชือกนะคะ ก็ทุกคนก็ต้องมีสติตลอดเวลานะคะ มุกทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อย่าทำแบบนี้นะคะ มันอันตราย สังเกตดีนะคะ ตรงหน้าจะมีน้องแมลง ไม่รู้แมลงอะไรก็แล้วแต่ <laughs> อยู่กับเราไปจนถึงตอนที่เราจนถึงข้างล่างเลยอะ เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า น้องวนเวียนอยู่บนใบหน้าของมุกนะคะ มุกก็ค่อนข้างกังวลนิดนึงนะคะ ว่าน้องจะทะลุเข้าไปในรูจมูกหรือเปล่านะคะ แต่ก็ น้องคงไม่ทำอะไรค่ะ ก็พยายามจะโฟกัสในกับการโรยตัวค่ะ แต่ว่า น้องก็บินวนไปวนมาอย่างในคลิปเลย
เอาเชือกออกสว่างขาไปฝั่งขวาครับ
ค่ะ
โอเคครับ
อึบ ชึบ
โอเคครับสักครู่นะครับปล่อยมือสองข้างครับ
ค่ะ โอเค โอเค
ลูก
โอเคค่ะ
โอเคครับปล่อยครับ
ค่ะ โอเค อือ อ่ะ
ไม่ต้องห่วงเรามีเพื่อน
อ่า ขอบคุณค่ะ เห็นแล้ว
ใช่ไหม
แต่หนูไม่รู้มันคืออะไร
ทำไมสังเกตมึงว่าไม้โดนตัดนะ
กินได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันไม่เหมือนจมูกหมูกับงวงช้างอะไรทุกอย่าง
โอ้ใช่ใช่
มันยุ่นๆอ่ะ
อืม
มันจะต่อไม้ นะเหมือนตอไม้โดนตัด
ใช่
โอ้จริงจริงทำไมได้จับดูเหมือนตอไม้โดนตัด
ที่เราเฮ้ยใบไม้อะไรมัน
เหมือนตอมากกว่าอาจารย์
ปุ่ม
ต่อไปเป็นจุดที่สามนะคะ การโรยตัวในถ้ำตรงนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้ว มุกตอนนี้ก็รอต่อคิวที่จะโรยตัวไปอยู่ค่ะ บรรยากาศก็ตื่นเต้นค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย
อืม
มุกขออนุญาตปิดเสียงนะคะ เพราะว่าอาจจะโดนลิขสิทธิ์เพลงได้ ตอนนี้มุกกำลังโรยตัวลงไปในถ้ำนะคะ รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่ามันแคบอะ เพื่อนๆดูดิ คือถ้าใครไม่ชอบที่แคบก็อาจจะมีแบบว่าหัวใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมแต่ต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อม <laughs> ก็คือหัวใจเต้นแรงนั่นเอง แล้วเราจะทำพูดทำไม ก็อยากให้เพื่อนๆดูแล้วผ่อนคลายนะคะ บางคนอาจจะดูแล้วรู้สึกอึดอัด เพราะว่ามันแน่นไปหมดเลย ตอนที่มุกลงไปก็ลืมไปเลยนะคะ ว่าหายใจบางทีก็คือแบบอ๋อนี่ฉันหายใจหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ตอนนี้ค่ะมุกลงไปอ่ะก็เป็นจุดที่อันตรายดีนะคะ ที่มุกใส่หมวกแล้วก็ทางครูโกนเนี่ยเขาก็มีอุปกรณ์ safety สังเกตได้ว่าเมื่อกี้นี้มุกหัวโขกไปหนึ่งทีปาบเข้าไปนะคะ ถามว่าเจ็บไหมก็มันไม่ได้เจ็บอะไรค่ะ ทุกคนก็ support ดีมากค่ะ ส่องไฟมาที่ใบหน้าของมุกแล้วก็บอกให้มุกยิ้ม ยิ้มสวย สวยยิ้มโอเค มุกก็รู้สึกโอ้ฉันได้ภาพสวยงามแล้วไปต่อ ก็ตอนนี้ลงไปข้างล่างนะคะ ใช้เวลาไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนั้นไม่ได้จับเวลาเลยนะคะ แต่ว่าไม่นานมาก เพราะว่ามุกรีบลงไปนะคะ เริ่มหิวข้าวแล้ว <laughs> ตลกมาก ทุกคนนะคะ เพื่อนๆที่ลงไปก่อนหน้านี้ก็นั่งอยู่ข้างล่างนะคะ ทุกคนเปิดเพลงนั่งฟังเพลงอยู่ข้างล่าง ตอนนี้มุกก็ไม่สามารถที่จะเอาคลิปที่มีเสียงเพลงลงไปได้นะคะ เพราะว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรก แต่ก็อยากจะเอาเสียงเข้าไปเหมือนกัน เพราะว่าบรรยากาศข้างล่างเนี่ยค่ะ หัวเราะกันคิกคักเลย เพราะว่าเพื่อนๆได้ลงไปแล้วไง ได้ไปนั่งคุยกันสนุกสนานนะคะ แล้วก็เรานะคะ ก็อึดอัดนะคะ อยากจะลงไปคุยด้วยนะคะ แต่ว่าก็ยังลงไปไม่ถึงสักทีนะคะ เพราะว่าช่องนี้มันแคบมากจริงๆ
โอเค
เพื่อนๆน่ารักมากค่ะ พอมุกลงมาได้เกือบจะถึงด้านล่างแล้ว ทุกคนก็บอกให้มุกหันหน้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็เตรียมแชะภาพค่ะ
อืม
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุปครับ
อ๋อลืม
เชียร์
ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ กับการโรยตัวทั้งสามฐาน ตอนนี้ค่ะเราก็เดินชมถ้ำนะคะ ครูโกก็พาทัวร์ชมถ้ำก่อนที่เราจะออกจากถ้ำแล้วก็เดินทางกลับบ้านค่ะทุกคน
มีสี่ห้าหยดมันเพิ่งออกมาเลยประมาณสักครึ่งเซนนะมั้ง
อันนี้เขาเขาไม่ให้ไปแตะ
ครับ
ถ้าแตะจะตาย
คือไขมันที่มันอยู่ตรง หินดำมันจะเคลือบอันนี้เขาเรียกว่าหินย้อยพอมันย้อยลงมาแต่ถ้ามันหยดลงไปข้างล่างปุ๊บมันก็งอกขึ้นมาพอชนกันก็กลายเป็นเสาหิน
อ๋อเหมือนทำเสาหินนะใช่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วสูงมาก
นั่นแหละ
ไปกี่ปีรู้มันอีกประมาณ
ก็นั่นน่ะตรงที่
นานแค่ไหนล่ะ
สักไม่กี่ปีก็อาจจะ
เออกี่ปี
น่าจะนานมาก
นานมากนานมาก
เราถึงบอกห้ามไปจับมันไง
สวยจังเลย
ไอ้ข้างบนเขาเรียกว่า โพทอง
อืม
คือมันคล้ายๆใบโพ บางคนก็อาจจะเรียกผีพุ่งใต้ลูกออส แล้วแต่จะจินตนาการ คือการที่ทำต้องจินตนาจินตนาการว่าก้อนหินก้อนนี้มันคล้ายอะไรเหมือนอะไร พอจินตนาการเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปมาว่ามันเหมือนที่เรามองเห็นไหม
เหมือนใบใบโพธิ์
ตรงนี้โพทองส่วนเพชรอยู่ข้างหน้า เพชรอยู่ข้างหน้า เพชรแล้วก็โพทอง
อ๋อเพชรก็เลยเป็นที่มาของชื่อถ้ำ
จินตนาการเดิมจริงก็เป็นเรียกว่าถ้ำสองพี่น้อง
ค่ะ
มันเป็นสองถ้ำ
เหมือนใบโพธิ์จริงด้วยค่ะ
เหมือนลูกออส
<laughs> หิวเลย
หนึ่งสอง ทานน้ำเหลือง ทานไม่ได้ อ้วนน้ำมอง ความเขียวที่เกิดจาก ความชื้นกับแสง
อ๋อ
พอความชื้นมากระทบปุ๊บแสงมันก็เกิดการสังเคราะห์สร้างไข่น้ำขึ้นมาเป็นสีเขียว
สังเคราะห์ อืมอืม
เป็นมอส ทีนี้ไม่อยู่แล้วไปแสดงหน่อย เป็นมอสแล้วมอส
อืม แต่นั้นน่าจะแท่งนะอาจารย์
มันเคิร์ฟดูสิ
อาจารย์น่าจะแท่ง
ใช่
มีง้อมีแท่ง
มีแท่ง
อ่า
ไม่ใช่ครับ โอเคครับ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ มุกต้องขอลาเพื่อนๆไปด้วยการเดินทางกลับบ้าน สภาพรถติดแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนที่ให้สเปรย์ฉีดกันยุงนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการมีน้ำใจนะคะ แล้วก็คอยช่วยเหลือกันระหว่างในทริปนะคะ เป็นทริปที่มุกประทับใจอีกหนึ่งทริปนะคะ แล้วก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะเจอคนน่ารักแล้วก็ใจดี แต่ว่าที่ผ่านมานะคะ ตลอดทางก็ได้เจอคนน่ารักแล้วก็ใจดีตลอดเลย Enjoy your life นะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ